ที่ท่าเรือ Pearl Harbor กองทัพเรือสหรัฐ ได้เผยโฉมของ S B X one ระบบเรดาร์ X-band ขนาดมหึมา ที่ติดตั้งบนแพลตฟอร์มเรือกึ่งแช่น้ำ หลังจากถอดโดมสีขาวที่ผู้คนคุ้นตาเป็นครั้งแรกในรอบเกือบ ยี่สิบ ปีทำให้โครงสร้างเรดาร์จำนวนกว่า สี่หมื่นห้าพัน โมดูล ถูกเปิดเผยราวกับเครื่องจักรไซไฟจากภาพยนตร์ Star Wars โดย S B X one ถูกพัฒนาเพื่อทำหน้าที่เป็นสายตาเคลื่อนที่ของระบบป้องกันขีปนาวุธสหรัฐ สามารถตรวจจับวัตถุเล็กระดับหัวรบจริง หรือเหยื่อลวงได้จากระยะไกลหลายพันกิโลเมตร และสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ยุทธศาสตร์กลางมหาสมุทร ซึ่งเรดาร์ภาคพื้นดินไม่สามารถทำได้ เพราะถูกจำกัดด้วยเส้นโค้งของโลก การบำรุงรักษาใหญ่ครั้งนี้จึงเป็นสัญญาณชัดเจนว่า S B X one ไม่ได้ถูกปลดประจำการ แต่ยังคงเป็นส่วนสำคัญของระบบป้องกันภัยยุคใหม่ ที่ต้องรับมือกับขีปนาวุธความเร็วสูง และภัยทางอากาศรุ่นใหม่ที่ซับซ้อนมากขึ้น และแม้ภาพของ S B X one ที่ไร้โดม จะดูเหนือจริงราวกับเมืองลอยน้ำทางวิศวกรรม แต่มันยังคงทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าระวังเงียบๆกลางทะเลกว้าง เป็นด่านแรกของการป้องกันประเทศที่พร้อมระบบตรวจจับอันทรงพลัง และความสามารถในการเคลื่อนที่เพื่อปกป้องท้องฟ้าในยุคที่ภัยคุกคามพัฒนาเร็วกว่าเดิม